สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กครับ
ผมปาร์คครับ จริงครับผม
แพนครับ พวกเรามาจากซีรีส์โปตัวปลอม Me and Boo ครับผม โอ้ยสนุกมากครับ แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นมากได้เจอแฟนๆบรรยากาศเดินพรมแดงยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วก็ได้เจอคนเยอะ
แน่นจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญดาราทุกคน มาก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับใช่
โอ้ย
วันนี้ค่ายของเราก็มี ที่เข้าชิง
มาร้องเพลง
ใช่ก็มาให้กำลังใจพี่หมูครับที่ร้องครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยว
มีการแสดง
แสดงแล้วแสดงแล้ว ใช่แล้ว
ครับ
ก็วันนี้มา ขอ ประกาศเลยละกัน
ประกาศ
ว่าทางเดือนตุลาคมซีรีส์โปจะปล่อยสักที หลังจากที่ปล่อย pilot มาเกือบปีนึงแล้ว
กักไว้นาน
กักไว้นาน
กักไว้นานถึงเวลาแล้ว
เขาเรียกว่าของดีเนี่ยต้องเก็บไว้ทีหลัง สำหรับใครที่แบบ เครียดหรือว่ามีเรื่องในใจเรื่อง ปวดหัวจัง
เออ
ไม่มีกำลังใจไม่มีละคร คนหูขอให้เปิดโปตัวปลอมโบครับแล้วชีวิตคุณจะ
ดีขึ้น
ถูกต้องสดใส happy ลันลามากๆก็
ใช่ฮะซับซ้อนแล้วโปตัวปลอม
เป็น comedy feel good มากๆเลยครับเป็น คือบอกเลยว่าเด็กสอนเด็ก3 ขวบดูเด็ก3 ขวบดูก็เข้าใจเข้าใจง่ายมาก เด็ก3 ขวบเด็ก3 ขวบดูก็โอ้โห ไม่ซับซ้อนเลย
เออไม่เข้าใจไม่ได้แล้วพูดขนาดนี้ใช่ไหม
บอกเลยว่าเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเข้าใจง่ายใช่ครับ
ใช่ครับ
สนุกและที่สำคัญ เราได้ทาง ดูมันดิมาทำด้วยนะครับทาง Mandee Work Production ก็
ร่วมมือกัน
พวกเราก่อนได้
อ่ะพวกเราก็จะเห็นแบบว่าความน่ารักครับเพราะว่าที่เขาจะต้องแบบเข้ามาอยู่ในร่างโป ซึ่งแบบเป็นตัวปลอมแต่ว่า
โอฮะ
โปฮะนี่แล้วเขาจะต้องแบบว่า
โอฮะ
ผมจะต้องช่วยให้เขาเนี่ยแสดงให้เหมือนโปตัวจริงให้ได้ ก็จะมีความโก๊ะของเขาเรื่องความน่ารักสดใสของเขาแล้วก็มีความแบบว่าผมไม่มีความอ่านใจได้ มีแฟนตาซีให้ลุ้นกันทุกซีนเลยว่าแบบจะจับได้ไหมนะคนอื่นจะรู้ไหมนะ แน่นอน อุ้ย
อันนี้พูดดีกว่า
ว่า
หรือว่า
ใช่ ในเรื่องกับชีวิตจริง
ตอบยาก ก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่า ซีรีส์หวานหวานก็ต้องรอดู
ถ้าผมนะผมคิดว่าหวานคนละแบบถ้าสมมติในซีรีส์เนี่ยสองคนเนี้ยจะเป็น feel แบบว่าคนมีตังค์ ถ้าเขาเป็นหวานแบบ
ชียาโปใช่ไหม
หวานแบบหวานแบบมีเงินน่ะ
เป
มาดหน่อย
ส่วนในชีวิตจริงคือถ้าสมมติว่าใครเห็นใครมาอยู่กับผมได้เห็นสองคนนี้ตลอดเวลาจะเห็นแบบ moment เล็กๆน้อยๆตลอดเวลาซึ่งผมนั่งดูด้วยกันผมก็รู้สึกว่า
ที่ปาก
เออ
เขาบอก
โหทำไมสองคนนี้มันหวานแบบหวานน่ารักอ่ะ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
คู่นี้เขาก็ไม่เบาแหม
หมายถึงว่าความหวานหรือว่าอะไร สิ่งที่จะได้เห็นจากซีรีส์ก่อน
เออ
สิ่งที่จะได้เห็นจากซีรีส์แน่นอนคือผลงานการแสดงของสองคนโดยเฉพาะฝีมือการแสดงของแบมแบมไม่เคยไปเดอร์แมน ครับผมสำหรับ character แล้วก็สิ่งที่จะได้เห็นสองคน ก็คือความสนุกสนานแล้วก็ความอบอุ่นที่แบบ ก็คือ หมู่มากนี้ครับที่สำคัญทุกคนน่าจะได้เห็น หุ่นที่พี่แมนเขาออกกำลังกายมา
เฮ้ยไม่ใช่พูดถึงเขาอยู่
แต่ disclaim ไว้ก่อนว่าในเรื่องเราอาจจะไม่ได้เห็นแค่ อาจจะเห็นมากกว่าหนึ่งมากกว่าสองหรือมากกว่าสาม
เฮ้ยโหเยอะขึ้นเรื่อย
หรืออาจจะถึงสี่คน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มแผนกโชว์
ๆคือทรงมาก
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก เรื่องวันนี้อาจจะยังแบบไม่ได้บอกวันครับแต่ว่า 100% ว่าเดือนตุลามาแน่นอน แต่ว่าก่อนจะเดือนตุลาเนี่ยในเดือนนี้คือเดือนกันยาใช่ไหมครับเดือนกันยาจะมีคอนเทนต์มาเสิร์ฟเบาๆ
ก่อนเป็นธีมก่อนซีรีส์จะมา
ซึ่งอีกประมาณแบบ2 สัปดาห์สัปดาห์2 สัปดาห์ก็จะมา คือต้องเตรียมหมอนเตรียมตุ๊กตา
เดี๋ยวทิชชู่
เตรียมทิชชู่
ใช่
เพราะมัน
ดราม่าด้วยมีแน่นอน
สนุกซะส่วนใหญ่ครับ
รอดูครับ
ดูครับแฟนๆ
ใช่ครับอยากจะเห็นแบบตัดโดยแบมมาบ้างว่าเขาลองอัดเสียงอะไรอย่างนี้
ยังไม่เห็นเลยใช่
เฮ้ย เห็นขนาดนั้นนะดิ
อ่า
แต่เขาว่าซีแรกซีเออไม่ใช่ซีรีส์เราเนี่ยสนุกตั้งแต่ EP แรก EP 1 EP 2เนี่ยคือโอ้โหลองดูได้แน่นอนชอบแน่นอน
ขอสามคำขอสาม
ตลกมากนี่ตลกมาก
อินสุด
พร้อมหรือยัง
เออ เฮ้ยคนสุดท้ายมีเวลาคิดเยอะนะ
เฮ้ย ผมเป็นแอป PTV แล้วกัน
เฮ้ยดูที่ไหนดูที่ไหนแอป VTV
ๆอ้าว
ย้ำไปสักที
ยังไงก็ฝากซีรีส์ของพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องโอตัวปลอมมีอะไร เป็นโปรเจกต์จาก WeTV ที่ collab กับ Mandee Work นะครับ ความจิ้นความฟินความน่ารักดราม่าโอ้โหธรรมชาติครับยังไงก็ฝากด้วยในเดือนตุลาคมนี้มาแล้ว EP แรกอาจจะมีกิจกรรมอะไรทุกคนให้รอลุ้นด้วยก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสี่คนในช่องทาง ช่องทางโซเชียลมีเดียของเราครับ
ครับ